สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับในส่วนของทุกวันพุธเป็นเรื่องของมังคุดแต่ว่าเนื่องจากเรามีสาระต่อเนื่องก็เลยขออนุญาตเลื่อนมาอีกเป็นวันพฤหัส และก็ในส่วนของคำถามก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านสำหรับผู้ปลูกมังคุด ประเด็นก็คือว่า ในส่วนของมังคุดเนี่ยขณะนี้ติดผลแล้วเราควรจะใส่ปุ๋ยสูตรไหนใส่เมื่อไรใส่อัตราเท่าไรและควรจะเน้นไปในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพอย่างไร เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับเพราะฉะนั้นผมก็จะนำเอาทั้งในส่วนของข้อมูลที่เราได้มีงานศึกษาวิจัยและก็ข้อมูลในเชิงเทคนิคการจัดการมานำให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพและก็ไปประกอบสู่การตัดสินใจในการปฏิบัติ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าท่านถามว่าจะใส่ปุ๋ยสูตรแล้วก็ตอบได้ครับ เป็นการสั้นๆแต่ทั้งหมดมันต้องมีเหตุและมีผล คำว่าเหตุและผลนั้นเป็นผลจากการจัดการของเรา เราก็อยากจะให้ทุกอย่างนั้นออกมาด้วยสมบูรณ์และได้คุณภาพดีที่สุดเรามาเริ่มต้นจากชนิดของปุ๋ยก่อนนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับในส่วนของมังคุดมาก เพราะว่าเขาเป็นส่วนที่จะไปปรับโครงสร้างของดินปรับปรุงโครงสร้างทางกายภาพหมายความว่าทำให้ดินโปร่งเก็บความชื้นได้ดีมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมานึกถึงต้นทุนปุ๋ยอินทรีย์เหล่านี้ก็จะเป็นขี้ไก่ ในส่วนของขี้ไก่นั้นเนื่องจากมังคุดเป็นพืชที่มีระบบรากลึกแล้วก็มีความแข็งแรงดังนั้น ก็คงไม่มีอันตรายเหมือนกับในส่วนของลองกองหรือทุเรียน เพราะว่าเขามีรากหน้าตื้นหรือรากผิวดิน ซึ่งเป็นรากที่อ่อนแอเพราะฉะนั้นปุ๋ยอินทรีย์ คือท่านหาได้อะไรก็ได้ครับที่เป็นตัวที่เราก็จะต้องดูต้นทุนว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันควรจะอยู่สักกิโลหนึ่ง2 บาท 3 บาทประมาณนี้ นี่คือลำดับที่1ที่เราควรจะใส่ ทีนี้ ประการต่อมาปุ๋ยเคมี ในปุ๋ยเคมีนั้นเราก็จะต้องดูปริมาณธาตุอาหาร ประเด็นที่ผมเองอยากจะสรุปให้ฟังเป็นวิชาการก็คือ ความต้องการของปุ๋ยเคมี จะมีสัดส่วนที่เป็นประโยชน์และก็ต้นทุนไม่สูงเกินไปนั่นก็คือสูตร 15 5 20 อาจจะเป็น3 ต่อ 1 ต่อ 4ครับหรือ3 ต่อ 1 ต่อ 5 อะไรก็แล้วแต่ครับ ยกตัวอย่างทำไมเรายกตัวอย่างสูตรนี้ 15 5 20 คือประเด็นนั้นเมื่อช่วงที่ผมเองยังรับราชการอยู่เรามีการเก็บตัวอย่างเก็บมังคุดเก็บใบเก็บทุกส่วนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะผลมังคุดเนี่ยเพื่อส่งไปให้กับหน่วยราชการตามโครงการวิจัย โครงการไทยเยอรมัน เราก็สรุปได้ว่า ความต้องการธาตุอาหารของมังคุดในระยะพัฒนาผลคือสัดส่วนตรงนี้3 2 หรือ 3 ต่อ 1 ต่อ 4 ฉะนั้นสูตรที่ออกมาก็จะเป็น 15 5 20 นะครับ 15 9 20 15 5 25 อะไรประมาณนี้ นี่คือประเด็นที่ 1 ที่เป็นสูตรในระยะการพัฒนาผล แต่ ยังไม่ใช่แค่นี้นะครับ หลายท่านบอกอ้าวแล้วสูตรเสมอล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับสูตรเสมอจะเป็นสูตร 15 หรือสูตร 16 ก็สามารถที่จะใส่ได้ แต่ สิ่งที่ผมเองกำลังจะ เน้นย้ำก็คือ ในกรณีที่มังคุดมีดอกในมังคุดที่แตกใบอ่อน สูตรที่เหมาะสมกับมังคุดในช่วงแตกใบอ่อนนะครับ ก็จะเป็นสูตรเสมอจะเป็นสูตร 15 คนเขียวสูตร 15 หรือสูตร 17 ก็ได้ทั้งนั้น นี่เป็นประเด็นที่ เราสามารถจะนำมาใช้ได้ ให้ย้ำว่าเงื่อนไขถ้าเป็นการพัฒนาใบและผลร่วมกัน เราก็เลือกสูตร 15 สูตร 16 16 16 17 17 17 เป็นสูตรเสมอไป ในกรณีต่อมา พี่น้องเกษตรกรที่ทำมังคุดในอดีต เราจะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยเรามีสูตร ของปุ๋ยที่แตกต่างจากในปัจจุบัน พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจครับว่าในส่วนของปุ๋ยที่เรามักจะใช้คือ 13 13 21 สูตรนี้ ในทางวิชาการ เป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพ คือสรุปให้ฟังกันง่ายๆว่า สูตรนี้ถ้าเรามีใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่เนื่องจากปุ๋ยสูตรนี้เป็นปุ๋ยคลอไรด์ละลายยากละลายช้า เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านใส่ท่านต้องใส่ในปริมาณที่มาก นั่นคือส่วนที่ 1 เพราะเขาทำงานช้า ส่วนที่ 2 เราจะต้องใช้ในช่วงที่มีการฝนตก หรือสามารถที่จะให้น้ำได้มาก เราก็สามารถจะใส่สูตรนี้ได้ หมายความว่า 13 13 21 เนี่ยใส่แล้วจะได้อะไรเกิดขึ้น อาการเนื้อแก้วยางไหลจะลดลง รสชาติจะหวานจัด เขาเรียกว่ามีความหวาน และก็ คุณภาพที่ออกมาจะอร่อยมากสำหรับมังคุดเนื้อจะแห้งฟูขาว ดังนั้นในเชิงเทคนิคเราก็จะใส่ปุ๋ย 13 13 21 ในเดือนสุดท้ายก่อนการเก็บเกี่ยว นั่นหมายความว่าผลมังคุดอายุที่ 70-80 วัน เราจะใส่เต็มที่เลยในหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเราก็จะไม่ใส่อะไรอีกแล้ว เพื่อให้ปุ๋ยเหล่านี้แตกตัว แต่ย้ำว่า เราได้คุณภาพภายในนะครับ เนื้อแห้ง เนื้อฟู อาการ เนื้อแก้วยางไหลจะลดลง นะครับ อาการฉ่ำน้ำจะลดลง คุณภาพจะเป็นที่ต้องการ รสชาติจะหวานจัดหวานแหลมประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ เราก็จะต้องมีเงื่อนไขอีกเงื่อนไขคือท่านจะต้องให้น้ำได้มาก นะครับอันนี้เป็นเรื่องเงื่อนไขสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจ นี่คือชนิดของสูตร มีประเด็นคำถามน่าสนใจครับคือท่านก็อยากจะประหยัดต้นทุน เราก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี ถามว่าใส่ได้ไหม ก็ได้ครับเพราะว่าในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์เคมีอย่างเช่นสูตร20 ซีซีคนเขียว 10 3 3 คนเขียวหรือสูตรใกล้เคียงที่เป็นอินทรีย์และเคมีมันมีเงื่อนไขครับว่า ภายในปุ๋ยอินทรีย์เคมีมันจะต้องมีอินทรีย์วัตถุมากไม่ต่ำกว่า 10% มีธาตุอาหารไม่มากเกินไปกว่า 12-13% ประมาณนี้อันนี้คือเงื่อนไข จริงๆแล้ว พี่น้องเกษตรกรที่ท่านจะคิดจะใส่เนี่ยท่านก็ต้องการประหยัดต้นทุนเท่านั้นเอง แต่อย่าลืมนะครับในมุมมองในด้านของความจริง ปุ๋ยอินทรีย์เคมี เอาไว้ใช้ในการฟื้นฟูสภาพต้นประหยัดต้นทุนทำให้ในส่วนของต้นนั้นฟื้นฟูพัฒนาเพราะเขายังใช้พลังงานน้อย แต่สำหรับในช่วงตั้งแต่นี้ไปเรามีระยะเวลาแค่60วันในการพัฒนาผล ที่จะใส่ปุ๋ยเพราะฉะนั้น คือท่านต้องการประหยัดก็ใส่ได้แต่ถ้าท่านต้องการปริมาณและคุณภาพผมก็เรียนว่าท่านต้องใส่ปุ๋ยเคมีนะครับคำตอบนั้นอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรประกอบการตัดสินใจเอง นี่คือ ประเด็นในส่วนของการตอบคำถามว่าเราควรจะใช้ปุ๋ยสูตรไหน มาดูต่อครับว่าแล้วเราจะใส่เมื่อไหร่ ผมย้ำเลยนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ที่ติดตามรายการของเราเนี่ยจะทราบดีว่าการใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่งคือหลังจากที่เขาออกดอกแล้วเราต้องการให้แตกใบอ่อน เราก็จะใส่ปุ๋ยยูเรียบวกสูตรเสมอ เพื่อที่เพิ่มไนโตรเจนให้สูงขึ้นไป หลังจากออกดอกเพียงพอเราหว่านยูเรีย พอใบอ่อนเขาเดินเราก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอจะเป็นสูตร15สูตร16หรือสูตร17ก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือลำดับที่ผ่านมาพอมาถึงณตรงนี้ หลังจากดอกบานแล้วเราจะเห็นอาการสลัดผล สิ่งที่ผมย้ำไว้ก่อนว่าการใส่ปุ๋ยเคมีครั้งต่อมา คือใส่หลังจากมังคุดสลัดผลเรียบร้อยแล้ว นี่คือเงื่อนไข หมายความว่ามังคุดที่ผ่านการบานแล้ว1สัปดาห์ก็จะสลัดผลถ้าต้นไม่สมบูรณ์2สัปดาห์ก็สลัดผลถ้าต้นสมบูรณ์ปานกลางส่วนต้นสมบูรณ์มากอาจจะสลัดและอาจจะไม่สลัดในช่วง20ถึง27วันหลังดอกบาน เวลาตรงนี้ครับเป็นเวลาที่ไม่ควรใส่ปุ๋ย เพราะถ้าเราใส่ปุ๋ยมังคุดเราจะต้องเร่งน้ำเพื่อให้น้ำเป็นตัวทำละลาย มันจะกลายเป็นในลักษณะของการไปกระตุ้นให้เกิดการเกิดคำสั่งสลัดผลมากขึ้น พอฟังถึงตรงนี้บอกเอ้าหมอทุเรียนมันเป็นอย่างนี้เหรอก็ในเมื่อที่ท่านไปฟังจากครูบาอาจารย์จากผู้เชี่ยวชาญจากนักวิชาการเขาก็ไม่ได้เคยพูดถึงตรงนี้ นี่คือเทคนิคที่สำคัญนะครับ ท่านอาจจะสูญเสียผลผลิตมังคุดรุ่นแรกไปหมดเลยก็ได้ถ้าท่านยัง ไป มองในประเด็นเรื่องของตรงนี้ผมจึงย้ำไว้เป็นสาระสำคัญว่า ในช่วงที่มังคุดสลัดผลสำหรับต้นสมบูรณ์ ต้นที่มีผลผลิตพอดีหรือน้อย หลังจากดอกบาน 20 วันไปจนถึง 27 วันเราไม่ควรใส่ปุ๋ย และเราไม่ควรเร่งน้ำแต่พอหลังจากผ่านตรงนี้ไปแล้วเราก็จะใส่อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นก็คือการเพิ่มน้ำในปริมาณที่สูงการใส่ปุ๋ยในสูตรที่จะไปบำรุง ถ้าเป็นมังคุดมีผลและร่วมกับแตกใบอ่อนเราใช้สูตรเสมอบวกกับตัว 1500 แคลเซียมไนเตรตแต่ถ้าเป็นมังคุดที่ไม่ได้แตกใบอ่อนเราก็จะใส่สูตร 15 5 20 15 9 20 นั่นคือสูตรที่จะใส่เพื่อบำรุงจนกระทั่งไปถึงเดือนสุดท้าย เดือนสุดท้ายเราอาจจะเลือกใส่ ในสูตรของ 15 5 35 15 5 35 เนี่ยก็จะเป็นสูตรสำหรับเร่งการสุกแก่หรือ จะเป็นส่วนของ 14 14 23 ก็ได้ และถ้าเป็นในส่วนของมังคุด ที่เราต้องการรสชาติความหวาน เราก็จะเปลี่ยนมาเป็น 13 13 21 มันมีเหตุผลอยู่เรื่องหนึ่งครับว่าถ้าท่านเป็นผู้ที่ปลูกมังคุดแล้วมีประวัติเนื้อแก้วยางไหลอาการ ยางตกในไส้เหลืองมากเนี่ยท่านควรจะเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยสูตรสุดท้ายก็คือ 13 13 21 ในผลมังคุดเมื่อหลังจากดอกบานไปแล้ว 70-80 วัน นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้เป็นเทคนิค เราจะใส่ครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นนะครับเราก็คงไม่ได้มีการจัดการใส่อะไรอีกแล้ว ไม่เหมือนกับทุเรียน พิทัศกรครับ ในเงื่อนไขสำคัญเนี่ยมันจะมีวิธีการใส่ปุ๋ยอยู่2รูปแบบ ท่านต้องค่อยๆมองประเด็นตรงนี้ว่าการใส่ปุ๋ย เมื่อก่อนนี้เราใส่ปุ๋ยในปริมาณที่มาก แล้วเราก็เว้นห่างอาจจะ2เดือน หรืออาจจะ3เดือนก็มีนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่เรามีงานศึกษาวิจัยแล้วก็ พิสูจน์มาแล้วว่า ในลักษณะแบบนั้นเนี่ยมันจะมีผลต่อการสูญเสียปุ๋ยต่อการชะล้างมากเราก็ปรับเปลี่ยนมาเช่นเราใส่3กิโลเรามาแบ่งให้เป็นเดือนละ1กิโล1กิโล1กิโล เป็นความถี่ขึ้นมา ปุ๋ยเหล่านี้ก็จะได้ประโยชน์อย่างต่อเนื่อง อัตราการสูญเสียหรือหายไปกับในอากาศหรือสูญเสียไปกับน้ำที่ไหลบ่ามันก็จะลดลงนี่คือแนวทางอีกแนวทางหนึ่งใส่น้อยบ่อยครั้งจะได้ประโยชน์ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นเราจะใส่เมื่อไหร่แล้วก็ตอบเสร็จสิ้นมีเงื่อนไขเดียวครับว่า ในช่วงระยะเวลาที่มังคุดที่เรามีปริมาณไม่มากพอดีแล้วในช่วงเวลาสลัดผลคือหลังจากดอกบาน 20-27 วันเราไม่ควรใส่ปุ๋ย นี่คือประเด็นที่อยากจะฝากไว้ ในส่วนของเทคนิคต่อมา ในเรื่องของอัตราการใส่ พี่น้องเกษตรกรครับ เราก็ต้องเข้าใจว่ามังคุดนั้นเขามีขนาดทรงพุ่มที่มีความหลากหลาย มังคุดเป็นพืชที่มีระบบรากลึกเกือบ1เมตรรากที่มีประโยชน์คือประมาณ80เซน เพราะฉะนั้นน้ำจะเป็นตัวนำพาปุ๋ยให้แตกตัวและละลายลงสู่ด้านล่าง เราก็จะอาศัยน้ำนี่แหละครับเป็นตัวนำพาลงไป ดังนั้นการให้ปริมาณของปุ๋ย มันต้องขึ้นอยู่กับขนาดทรงพุ่ม ผมอธิบายอย่างนี้ว่า ในหลักการสำคัญคือถ้าเราจะพูดถึงเส้นผ่าศูนย์กลางมังคุด ต้นหนึ่งเนี่ยเราลองวัดดูนะครับจากชายทรงพุ่มด้านหนึ่งผ่านต้น ผ่านไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่งสมมติว่า10เมตร ใน10เมตรตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าในมังคุดต้นนี้เราต้องการใส่ปุ๋ยทั้งหมด10กิโล ต่อปีต่อต้นต่อปี นี่คืออัตราของความต้องการปุ๋ยในปริมาณต่ำสุด ถ้าเราคำนวณแล้ว เราจะแยกออกเป็น3ระยะ ในส่วนของไม้ผลก็คือบำรุงใบ ส่งเสริมการออกดอก แล้วก็ระยะพัฒนาผล แต่มังคุดนั้น เป็นพืชที่มีระบบที่ไม่เหมือนกับไม้ผลอื่นๆเพราะฉะนั้น เราก็ลองประเมินดูว่าในต้นมังคุดเนี่ยนะ ใน1ปีเราใส่ปุ๋ยมาแล้วเท่าไหร่อัตราต่ำก็คือ10กิโลเช่นเราใส่ปุ๋ยบำรุงผลมาแล้วประมาณ3กิโลหรือ2กิโลประมาณ2ครั้งมันก็จะใช้ปุ๋ยมาแล้วประมาณ5กิโล6กิโล ก็ยังเหลือปุ๋ยอีกประมาณ3-5กิโลที่เราควรจะใส่ ถ้า3กิโลเราก็แบ่งใส่3ครั้ง3ครั้งก็คือระยะดอกหลังออกดอกระยะดอกโตระยะผลเดือนที่1เดือนที่2แล้วก็เดือนที่3เราก็สามารถที่จะใส่ได้ประมาณนี้ ถ้าเป็นพื้นที่ดินอุดมสมบูรณ์เราก็ลดปริมาณลง อันนี้เพื่อการประหยัดด้วยเหตุด้วยผล ส่วนสิ่งที่เราควรจะทราบต่อมาก็คือในกลุ่มของการใช้ปุ๋ยทางระบบรากหรือทางระบบน้ำ ถ้าเราต้องการประสิทธิภาพที่เร็วที่สุด การให้ปุ๋ยทางระบบน้ำ ซึ่ง อย่างกรณีท่านที่มีระบบน้ำที่เข้าทางท่อเราก็เลือกปุ๋ยสูตรเสมอครับเช่นสูตร15สูตร16สูตร17 1 กิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตรเราก็ร่วมไปกับกลุ่มอาหารเสริมจะเป็น TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK ซอย 1 คือบำรุงใบ TK ซอย 2 สะสมความสมบูรณ์ TK ซอย 5 บำรุงผล เซอร์คอนเป็นแคลเซียมสังกะสีเพิ่มขึ้นคุณภาพ เราก็ปล่อยไปทางระบบน้ำได้โดยในส่วนของการปล่อยไปทางระบบน้ำนี้คือเป็นการให้ในปริมาณที่น้อย เฉลี่ยแล้วนะครับปุ๋ยก็คือต้นประมาณ100 กรัมต่อต้น อาหารเสริมก็อยู่ที่ประมาณ100 ซีซีต่อต้น รวมๆกันแล้วประมาณนี้แต่ถ้าในกรณีที่พี่น้องเกษตรกรอาจจะไม่มีระบบปล่อยไปกับทางระบบน้ำ เราก็เลือกเอาในส่วนของวิธีการใช้สาย ยาเคมีโทษนะครับเครื่องพ่นยาเนี่ยเราถอดปืนออกเราใส่วาล์วลงไป แล้วเราก็ใช้สารละลายตรงนี้ใน200 ลิตรมีปุ๋ยยูเรีย1กิโลมีอาหารเสริมนะครับ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK ซอย 5 เซคอนอย่างละลิตร และเราก็ใช้ สายเครื่องพ่นยานี้ไปราด ได้ตั้งแต่15ต้น20ต้น25ต้นหรือ30ต้นตามขนาดทรงพุ่ม โดยประมาณ แต่ก่อนอื่นฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา 500-800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ปัญหามอดเจาะต้นทุเรียนจะหมดไปหากท่านใช้ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน นวัตกรรมใหม่ สูตร2พลังบวก ออกฤทธิ์ดูดซึมตาย กินตาย ถูกตัวตาย และไอระเหย ฟอสตาทรีน ฉีดพ่นเพื่อป้องกันและกำจัดมอดเจาะลำต้น หนอน เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง และแมลงปีกแข็งในทุเรียน ได้ครบจบทุกปัญหาแมลง อย่าลืม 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 ใช้ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์สุดยอดปุ๋ยเหลวเข้มข้นฉีดพ่นทางใบไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวละลายน้ำ 100% พืชกินหมดได้ผลแน่นอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ใช้แล้วยอดและใบพืชเขียวสดใสเป็นมันพร้อมต่อการเจริญเติบโตและการออกดอกไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวขนาดแท้ที่ชาวสวนชั้นนำใช้มากว่า 20 ปีไฮพาวเวอร์ 15 15 15 ขยายขนาดทำให้ใบใหญ่ขยายขนาดผลทำให้ผลโตให้อย่าลืมใช้ปุ๋ยทางใบใช้ปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ได้ที่ร้านเคมีเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน
ทอนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไซโฟแคลมาแล้วครับพี่สูตรจากอิตาลีแคลเซียมโบรอนของแท้ สะสมอาหารออกดอกออกผลดีแน่ ป้องกันผลแต่ก่อนแก่รวยกันแน่ๆงานนี้ ใช้ไซโฟแคลแล้วดีสุดๆส้มโอทุเรียนมังคุดชมพูละมุดก็ดี รวยกันเห็นเห็นแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีต้องเลือกใช้ของดีไซโฟแคลซีดีจ้า
ไซโฟแคลสารแคลเซียมโบรอนของแท้สูตรน้ำใสสีฟ้าสำเร็จรูปจากอิตาลี แคลเซียมสูงถึง 15%ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดและพืชผักต่างๆ ย้ำไซโฟแคลเจ้าของเดียวกับซิลิคอน 2000 ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทเอราวันเคมีเกษตรจำกัดเอราวันเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุก
ไฮแม็กคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแม็กฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแม็กใช้ไฮแม็กฉีดก่อนเก็บทุเรียน 2 เดือนไฮแม็กจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแม็กเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านสำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ